สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี นะคะทุกคนเช้าบ่ายนะคะ เอฟ ซี คะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะก่อนอื่น ไปรับชมวันที่ ยี่สิบ ก่อนพี่น้องเข้าหรือหลุดทุกคน หยุดไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนจีน วี ไอ พี เข้าทุกวันเลยนะคะทุกคนค่ะ ว่าสิหยุดเดี๋ยวพี่น้องว่าสิเศร้าเมื่อยนะคะทุกคนถ้าหลุด กระลุดหยุดบ่ได้พี่น้อง เด่นให้สามและสองนะคะรอบเช้ามาศูนย์ สอง แปด สาม ห้า เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสาม ห้า ห้า สามแล้วก็อีกหนึ่งคู่มาอีกหนึ่งคู่ร้อยมาสอง แปด แปด สองนะคะรอบเช้ามาทั้งสามและสองเลย รอบบ่ายใจให้หนึ่งและศูนย์มาห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เด่นมาหนึ่งคู่หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งบริจับให้จับได้หนึ่ง แปดกับหนึ่ง เจ็ดพี่น้อง หนึ่ง เก้าจงมาให้เป็นออก นะคะทุกคนค่ะกะ แล้วแต่มือเนาะพี่น้องบางมือกับเขาบางมือกับลุดเราก็ไม่สามารถทราบได้นะคะทุกท่านว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะใจก็ เป็นได้แค่ผู้วางแนวทางนะคะทีนี้นะคะเราไปลุ้นต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยถ้าท่านชอบค่อยตามนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่เจ็ดและหก เรามาดูความน่าจะเป็นเจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก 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 ห้า ห้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก หก แปด แปด หก นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะ เอฟ ซี ขาหกค่ะหก เจ็ด เจ็ด หก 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 หนึ่ง หนึ่ง หก หก เก้า เก้า หก หก สาม สาม หก หก ห้า ห้า หก ห้าค่ะห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สอง สอง ห้า ห้าสี่สี่ห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เจ็ดหกหกห้า วันนี้ หกเบิ้ลค่ะทุกคนตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นค่ะ เจ็ดหกหกห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกหก หกห้าห้าหก หกกับห้ารอบบ่าย หกเจ็ดเจ็ดหก หกหก หกห้าห้าหก ห้าก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวัน ศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้ว แต่ความชอบค่ะ มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่าน เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นประจำวันหกและหนึ่งเป็น เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ด หกค่ะหกหกหกหนึ่ง ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน เป็นคู่ตัวเด่นด้วยหกหกขอโทษขออภัยนะคะทุกคน หกกับห้าก็หกหกหกหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันเป็นคู่ตัวเด่นด้วยหกหก ห้าค่ะห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะติดคู่ตัวเด่นห้าหกหกห้านะคะทุกท่านค่ะ ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เหมือนเดิมสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน vip วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคบันหมานสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ